ตอนที่ 61 ไม่เรียกทรัพย์ให้แถมยังตัวซวยด้วย อะไรนะ คุณยังจะเอาเงินที่เป็นส่วนแบ่งรายได้ของผมไปอีกหรือ หลิวซือกัวไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เจิ้งต้าเป่าเพิ่งพูดออกมา ทำไม นายมีปัญหากับเรื่องนี้หรือเปล่า เจิ้งต้าเป่าถามอย่างดูถูกเหยียดหยาม แม้หลิวซือกัวอยากจะคัดค้านแต่เขาจะกล้าโต้แย้งกับเจิ้งต้าเป่าได้อย่างไร ดูแขนของจิ้งต้าเป่าหนากว่าต้นขาของเขาเสียอีก เมื่อไม่มีทางเลือกอื่นหลิวซือกัวจึงต้องนำเงินที่เขาหามาได้จาก2วันที่ผ่านมามอบให้กับเจิ้งต้าเป่า วันแรก 47 หยวนวันที่2 110.5 หยวน รวมทั้งหมด 157.5 หยวน เจิ้งต้าเป่าขมวดคิ้วและพูดว่านายช่วยควักเงินตัวเองเพิ่มให้มันเป็นเลขกลมๆได้ไหม หลิวซือกัวพูดอย่างเชื่องช้าพี่เจิ้งที่บ้านผมมีเงินไม่มาก เจิ้งต้าเป่ากล่าวว่าถ้านายลงทุนมากก็รับค่าตอบแทนมากเงินเหล่านี้จะนำซื้อมันฝรั่งลูกเล็กทั้งหมดพรุ่งนี้หลังจากขายมันฝรั่งหมดฉันจะคืนให้นายทันที หลิวซือกัวไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากควักเงินทั้งหมดที่มีเหลืออยู่ในบ้านออกมาซึ่งมีเพียง 11.4 หยวนเท่านั้น เมื่อบวกกับ 157.5 หยวนจึงเท่ากับ 168.9 หยวน เอาหลักงั้นนับว่าฉันยืมมา170หยวนแล้วกันพรุ่งนี้เมื่อเราขายผัดมันฝรั่งได้อีกฉันจะเพิ่มให้นายอีก30หยวนจะได้รวมเป็น200หยวน เจิ้งต้าเป่าพูดพร้อมกับโบกมือ เมื่อได้ยินเช่นนี้หลิวซือกัวและจูเยี่ยนผิงรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งในตอนแรกพวกเขากังวลว่าจะสูญเสียส่วนแบ่งรายได้ที่เพิ่งได้รับแต่พวกเขาไม่คาดคิดว่าจะได้รับผลประโยชน์มหาศาลเช่นนี้จากเจิ้งต้าเป่า เพราะเขาเพิ่มให้อีกตั้ง30หยวนเชียวนะ พอให้ซื้อจักรยานปั่นแล้ว ขอบคุณครับพี่เจิ้ง หลิวซือกัวขอบคุณเขาอย่างรวดเร็วและไปรับซื้อมันฝรั่งกับเจิ้งต้าเป่าอย่างมีความสุขพวกเขาทำงานหนักจนดึกดื่นถึงรับซื้อมันฝรั่งลูกเล็กๆจากหมู่บ้านใกล้เคียงมาได้เกือบหมด ในขณะเดียวกันเขาได้ยินว่าเจียงเสี่ยวไปพยายามทุกวิถีทางเพื่อหาซื้อมันฝรั่งลูกเล็กในหมู่บ้านแต่กลับหาซื้อไม่ได้เลยเรื่องนี้ทำให้เขายิ่งมีความสุขมากขึ้น เช้าวันรุ่งขึ้นจูเยี่ยนผิงเห็นหลินเจียอินนั่งซ้อนจักรยานอีกแล้วคราวนี้ในใจของเธอก็ยิ่งอิจฉาริษยายิ่งขึ้น เฮ้อรอให้พวกเธอเจ๊งก่อนเถิดแล้วฉันจะเป็นคนที่ปั่นจักรยานส่วนเธอจะต้องเป็นคนเดินอย่างฉันนี่จูเยี่ยนผิงพึมพำกับตัวเองด้วยความไม่พอใจ เจียงเสี่ยวไปมาถึงที่ร้านน้ำชาในเวลานี้หวังผิงเดินเข้ามาคุยกับเขาอย่างดีใจเมื่อคืนนี้เราหาซื้อมันฝรั่งลูกเล็กบรรทุกรถแทรกเตอร์กลับมาได้2คันซื้อมาในราคาชั่งละ5หลีรวมแล้วมีน้ำหนักประมาณ 6,000 กว่าชั่งได้ เจียงเสี่ยวไปพยักหน้าเขาไม่รู้สึกแปลกใจกับเรื่องนี้ เมื่อเห็นเจียงเสี่ยวไปไม่มีปฏิกิริยาหวังผิงจึงถามอีกครั้งว่าวันนี้เราควรทำอย่างไรดีควรจะขายแค่ครึ่งวันไหม ไม่แล้ว เจียงเสี่ยวไปโบกมือและมองไปยังสถานีขนส่งผู้โดยสารฝั่งตรงข้ามแววตาของเขาเปลี่ยนเป็นเฉียบคม วันนี้เราจะจัดโปรโมชั่นซื้อ1ชามแถม1ชาม เขายังเน้นย้ำอีกว่า ไม่ว่าลูกค้าจะซื้อกี่ชามก็ตามเราจะแถมเพิ่มให้ตามจำนวนที่พวกเขาซื้อสำหรับวันนี้วันเดียวเท่านั้น หวังผิงผงะและอุทานว่า หมายความว่าเราขายเพียงชามละ2เหมาอย่างนั้นหรือ หลินเจียอินพูดอย่างตื่นเต้นว่า พวกหลิวซือกัวขายชามละ 3.5 เหมาแต่เราขายชามละ2เหมาโปรโมชั่นนี้ทำให้พวกเขาขายไม่ออกได้เลยนะ ใช่แล้วน่าเบื่อกับความเย่อหยิ่งของจูเยี่ยนผิงมานานแล้วมาดูกันว่าเธอจะมีปฏิกิริยาอย่างไรกับเรื่องนี้ เจียงช่วยอยู่พูดอย่างโมโหจากด้านข้าง จะว่าไปเรื่องราวทั้งหมดนี้มันก็มีสาเหตุมาจากเธอเช่นกัน เธอทำงานช่วยเจียงเสี่ยวไปที่นี่และเมื่อเธอเห็นเขาทำเงินได้เยอะเธอรู้สึกภูมิใจในตัวหลานจึงอดไม่ได้ที่จะพูดอวดคนในหมู่บ้าน ในตอนแรกเธอมีความปรารถนาดีเธอแค่ต้องการให้คนในหมู่บ้านรู้ว่าเจียงเสี่ยวไปได้กลับตัวกลับใจแล้ว ใครจะไปคิดว่าหลังจากที่หลิวซือกัวได้ยินเขาก็มีความคิดอื่นสิ่งนี้นำไปสู่ความขัดแย้งระหว่างหลิวซือกัวและหลินเจียอินโดยเขาขอให้เธอขึ้นราคารับซื้อมันฝรั่งจนเรื่องนี้ลุกลามทำให้เจียงเสี่ยวไปทะเลาะกับหลิวซือกัวและคืนมันฝรั่งลูกเล็กที่ซื้อมาจากเขาจากนั้นหลิวซือกัวก็ไปร่วมมือกับนักเลงเฉินเพื่อมาเปิดร้านขายผัดมันฝรั่งแข่งกับเจียงเสี่ยวไป 2-3 วันที่ผ่านมานี้เธอรู้ว่าเจียงเสี่ยวไปยังหาซื้อมันฝรั่งจากที่ไหนไม่ได้เลยทำให้เธอรู้สึกผิดกับสิ่งที่เธอก่อขึ้น ถ้าเธอไม่พูดออกไปจะมีปัญหามากมายขนาดนี้ได้อย่างไร เธอกังวลด้วยซ้ำว่าหากธุรกิจของเจียงเสี่ยวไปพังเพราะเรื่องนี้จริงๆแม้ว่าเธอจะเป็นอาสะใภ้สามของเจียงเสี่ยวไปแต่เธอก็จะรู้สึกผิดและไม่กล้าสู้หน้าเขาอีก อย่างไรก็ตามเจียงเสี่ยวไปไม่เคยตำหนิเธอเลยทำให้เธอรู้สึกทั้งขอบคุณและรู้สึกผิดในเวลาเดียวกัน จนกระทั่งเมื่อเช้านี้เมื่อเธอได้ยินว่าหวังผิงนำมันฝรั่งลูกเล็กบรรทุกรถแทรกเตอร์2คันกลับมาจากทั้งยังรับซื้อมาได้ในราคาเพียงชั่งละ5หลีซึ่งถูกกว่าที่หลิวซือกัวรับซื้อเกือบ100เท่าทำให้เธอรู้สึกโล่งใจมาก ตอนนี้เธอรู้สึกชื่นชมและชอบเจียงเสี่ยวไปมากขึ้นไปอีก เจียงเสี่ยวไปลงมือเขียนป้ายซื้อ1แถม1 2แผ่นและติดป้ายโฆษณาไว้ข้างถนนซึ่งทำให้เกิดความฮือฮาในหมู่ผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาทันทีพวกเขาสามารถดึงดูดลูกค้าทั้งเก่าและใหม่ได้เป็นจำนวนมากทำให้ร้านของเขากลับมาขายดิบขายดีอีกครั้ง ที่ประตูสถานีรอรถโดยสารหลังจากที่หลิวซือกัวตั้งแผงขายของแล้วจูเยี่ยนผิงก็เร่งให้หลิวซือหมิงรีบขูดมันฝรั่งลูกเล็กอย่างรวดเร็ว หลิวซือหมิงนั่งทำงานงกๆในขณะที่หลิวซือกัวและจูเยี่ยนผิงต่างตื่นเต้นที่มีคนมาช่วยงานในวันนี้พวกเขาจะต้องขายได้มากขึ้นเป็นหลายร้อยหยวนแน่นอน อย่างไรก็ตามเวลาผ่านไปเป็นชั่วโมงได้ดูเหมือนว่ากิจการในวันนี้จะไม่ดีเท่าที่ควร